สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรประมงพื้นบ้านปากพูน ทานอาหารทะเล สด สะอาด รสชาติอร่อย จากฝีมือของกลุ่มแม่บ้านชาวประมงครับ อาหารทะเลที่นี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ จับมาสดๆวันต่อวันจากทะเลบริเวณหน้าบ้านหรืออ่าวปากพูนของเรานี่เองนะครับ ทานอาหารเสร็จก็ไปชมบรรยากาศชิลๆนะครับล่องเรือ ไปชมอุโมงค์อเมซอน ซึ่งเป็นป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งจับปูเปรี้ยว เป็นแหล่งจับปูดำหรือปูทะเลของชาวประมงที่นี่นะครับชาวประมงได้ร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ทรัพยากร ไว้จนเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือท่านจะนั่งเรือเลยไปถึงปากอ่าว ไปชมทะเล ไปชมวิถีชีวิต การหาปลาของชาวประมง เพียง ยี่สิบ นาทีจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชครับ กลุ่มแม่บ้านรอท่านอยู่ทุกวัน